สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แหมอันนี้คืออะไรครับคุณบี
แจกดอกกุหลาบค่ะ
ดอกกุหลาบบนศีรษะเนี่ยนะครับที่ทำผมออกมา
อ่าค่ะ ช่วงนี้ดอกไม้แพงนะคะ
ก็เลยใช้วิธีนี้แทน
ใช้วิธีนี้แทน แต่แม้ต่อให้ว่าเทศกาลวันวาเลนไทน์เนี่ยนะคะ จะไม่ใช่เทศกาลของคนไทยก็จริง แต่ว่าก็ต้องกล่าวคำว่าสุขสันต์วันวาเลนไทน์นะคะ คุณเกณฑ์คุณผู้ชมด้วยนิดหนึ่ง
เอาสักนิดหนึ่งนะครับ
อันนี้ไม่ได้หมายถึงคู่รักอย่างเดียวนะคะหมายถึงครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆด้วยนะคะ
ครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเชื่อว่าคนที่มีคู่เนี่ยนะครับ ก็คงจะใช้โอกาสนี้ในการแสดงความรักกับคู่รักกับคู่ชีวิตของตัวเองนะครับ ซึ่งก็แน่นอนครับวันนี้เรามีเรื่องราวที่จะช่วยให้คนมีคู่นั้นเข้าใจความรักมากขึ้นด้วย เขามาดูกันนะครับว่าความรักของคุณนั้นอยู่ในขั้นไหนระดับไหน
อ่าสังเกตกันให้ดีๆเลยนะคะ เรื่องนี้นะคะเป็นข้อมูลค่ะจากบทความบันไดรัก หก ขั้นและ สาม ระยะรัก แล้วคุณอยู่ระยะไหนนะคะ เผยแพร่ทางนิตยสาร Hospital Healthcare ค่ะสำหรับระยะรักนะคะแบ่งเป็น สาม ระยะ ขั้นแรกก็คือ Romantic Love ค่ะ หรือที่เรียกว่าเป็นช่วงโปรโมชั่นนั่นเอง ช่วงนี้นะคะคู่รักทำอะไรก็หวานแหววดูดีไปหมด โดยส่วนใหญ่นะคะจะมีเวลาอยู่ที่ สาม เดือนถึง หนึ่ง ปีค่ะ
ก็ระยะที่สองต่อมาก็คือ sensible love ครับ เป็นช่วงรักที่มีเหตุผล เริ่มจะเห็นข้อดีข้อเสียของกันและกันนะครับ ถ้าเกิดปรับตัวกันได้ ก็จะสามารถพัฒนาความรักเข้าสู่ขั้นที่สาม คือ lifelong friendship ก็คือเป็นช่วงที่คนส่วนใหญ่นั้นตัดสินใจแต่งงานกัน หรือว่าใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างจริงจัง เป็นช่วงที่มีความผูกพัน แล้วก็ความเป็นเพื่อนสนิท เป็นมิตรแท้และเป็นรักแท้ด้วย
ค่ะว่ากันว่าคู่รักที่ฝ่าฟันทุกอุปสรรคนะคะ ถึงจะได้ใช้ชีวิตร่วมกันแล้ว ยังต้องอาศัยบันไดรักอีก หก ขั้นค่ะ เพื่อทำให้รักยืนยาวต่อไป บันไดขั้นที่หนึ่งนะคะ ก็คือความรับผิดชอบร่วมกันค่ะ ที่ไม่ควรทำอะไรตามใจตัวเองนะคะ และเมื่อทำความผิดก็ต้องเข้าใจซึ่งกันและกัน ต่อมานะคะ บันไดขั้นที่สองนะคะ ก็คือความผูกพันและเข้าใจค่ะ ก็คือต้องมีความเห็นอกเห็นใจกัน ส่วนบันไดขั้นที่สามนะคะ ก็คือถึงห่างไกลแต่ใกล้ชิด ก็คือเมื่อรักกันแล้วต้องไว้เนื้อเชื่อใจกัน รวมทั้งให้พื้นที่อิสระต่อกันนะคะ
บันไดขั้นที่สี่ก็คือพิชิตปัญหานะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีเรื่องทะเลาะกันก็คงต้องทำความเข้าใจแล้วก็ตกลงกัน โดยไม่ทิ้งปัญหาให้ค้างคาใจกันนะครับ โดยบันไดขั้นที่ห้าต่อมาก็คือลดอัตราแล้วก็อดทนครับ เพราะว่าความรักคือการให้อภัยและการปรับตัวที่ต้องทำอย่างสม่ำเสมอแล้วก็ต่อเนื่องด้วย และบันไดขั้นที่หกก็คือรักนิรันดร์มั่นคง ซึ่งหลายคู่เนี่ยทำได้นะครับ แต่ว่าหลายคู่ก็ต้องแยกทางกันไปในบันไดขั้นนี้แหละครับ ทั้งหมดนี้ไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวนะครับ สำคัญอยู่ที่คนทั้งสองคนนั่นแหละครับ
ค่ะ รู้และเข้าใจบันไดรัก หก ขั้นกันแล้วนะคะ กลับมาดูค่ะ วิธีการแสดงออกทางความรักนะคะ ในวันวาเลนไทน์แบบนี้ ก็จะมีทั้งเรื่องของการกอดนะคะ โอบกอดแล้วก็จูบ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่เห็นกันมากขึ้นแล้วในสังคมปัจจุบัน แต่ว่าในนิตยสารเล่มเดียวกันเนี่ยพูดถึงการจูบของคู่รักไว้อย่างน่าสนใจทีเดียวค่ะ
ครับ ก็ต้องมาแนะนำกันนะครับ เพราะว่าการจูบเนี่ยนะครับ ก็จริงๆแล้วอาจจะเป็นช่องทางหนึ่งวิถีทางหนึ่งที่คุณจะรับเชื้อโรคต่างๆเข้ามาได้ด้วยนะครับ เพราะว่าการสัมผัสกันริมฝีปากเนี่ยนะครับเป็นช่องทางหนึ่งเหมือนกันที่จะรับเชื้อเข้าสู่ร่างกาย
อืม อ่าเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงนะคะเรื่องนี้ค่ะนำมาจากบทความฟินหรือฝ่อจูบเพชฌฆาตวาเลนไทน์นะคะ
ครับ
เปิดเผยว่าจากการสำรวจในปีที่ผ่านๆมาค่ะ พบว่ามีผู้ติดเชื้อและอยู่ในภาวะเป็นพาหะแพร่เชื้อนะคะ จากการจูบเนี่ย โดยมากค่ะ สิ เอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพบในคนไทยนะคะ ส่วน สี่สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ พบในคนญี่ปุ่น
ครับ
และ เก้าสิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ พบในคนอเมริกัน ทำให้ทุกปีนะคะ จะมีการออกมาเตือนค่ะ เรื่องการจูบแบบดูดดื่มเนี่ยนะคะ เสี่ยงโรค โดยเฉพาะการจูบกับคนที่ไม่รู้จัก หรือคนที่ไม่ใช่คู่รักสามีหรือภรรยานะคะ
แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับจะเป็นวัยรุ่นด้วยนะครับที่เสี่ยงต่อการเป็นโรคติดต่อต่างๆหนึ่งในนั้นเขาเรียกว่าโรคจูบครับหรือว่า kissing disease ครับเกิดจากเชื้อไวรัสที่กระจายตัวอยู่ในน้ำลายเมื่อรับเชื้อโดยการจูบแลกน้ำลายกันเนี่ยนะครับภายใน สามสิบ วันหลังจากนั้นบางคนจะมีอาการไข้ปวดเมื่อยปวดหัวไอเจ็บคอต่อมน้ำเหลืองโตเจ็บท้องมีผดผื่นขึ้นนะครับแล้วก็เลือดออกตามผิวหนังตาบวมอักเสบและจะมีผลต่อการก่อมะเร็งในช่องลำคอรวมทั้งอาจจะลามไปยังหัวใจนะครับจนเกิดอาการกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบด้วยครับ
ค่ะ ในที่นี้หมายถึงการจูบแบบแลกน้ำลายนะคะ เพราะว่าหากมีการสำลักหรือว่าไม่สบาย อาจจะทำให้เกิดถึงขั้นปอดติดเชื้อได้เลย เพราะฉะนั้นหลังจากจูบหากมีอาการไข้ไอและหอบนะคะ คุณอาจติดเชื้อปอดบวมแล้วก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ต้องระวังกันด้วย ในบทความนี้แนะนำถึงสิ่งที่ควรรู้ไว้ก่อนไปจูจุ๊บกันด้วยค่ะ
ข้อแรกนะครับบอกว่าไม่ควรจะแปรงฟันก่อนจะไปจูจุ๊บกันนะครับเพราะว่าการแปรงฟันจะทำให้เกิดแผลในปากทำให้เชื้อไวรัสเนี่ยเข้าสู่ร่างกายได้ง่ายขึ้นและหากจะจูบก็ต้องจูบกันด้วยความระมัดระวังด้วยนะครับตั้งใจรักษาสุขภาพของตัวเองก่อนให้ดีแล้วค่อยไปแสดงความรักกันสรุปก็คือใครที่ป่วยอยู่ไม่ควรจะแสดงความรักด้วยวิธีจูบนะครับและทราบหรือไม่ครับว่าแค่ลิปสติกบนริมฝีปากของสาวๆเนี่ยก็ติดโรคได้เหมือนกันอย่าจูจุ๊บกันแค่ภายนอกคิดว่าเป็นริมฝีปากเท่านั้นนะครับเพราะว่าลิปสติกเองอาจจะมีความสกปรกหรือว่าอาจจะมีเชื้อโรคได้ด้วย
ค่ะ จริงๆ ผู้เขียนบทความนี้เนี่ยนะคะ
ครับ
แนะนำค่ะ ถึงวิธีการเลี่ยงเอาไว้ด้วยเนี่ยนะคะ
อืม
เขาบอกว่าให้เลี่ยงการจูบแบบแลกน้ำลายหรือว่าทางที่ดีเนี่ยย้ายไปจุ๊บที่อื่นแทนค่ะคุณเกณฑ์
ครับ ที่ไหนครับ
เอ่อ ตรงหัวคิ้ว
ครับเปลือกตาอะไรพวกนี้
นะคะ ตรงหน้าผาก เอ่อ อบอุ่นดี
ก็จุ๊บมือก็ได้นะครับอ่ะก็เอาไปใช้กันแล้วแต่ความสัมพันธ์ของแต่ละคนแต่ละคู่นะครับ
ได้ ค่ะ